คุณเคยเป็นไหมคะ ทุกวันมีเป้าหมายว่าอยากจะออกกำลังกาย แต่ว่าสรุปก็ไม่ได้ทำซีต้าก็รู้ค่ะซีต้าก็เข้าใจว่ามันยาก แต่ว่าในเดือนก่อนหน้านั้นที่ผ่านมาซีต้ามี mindset เล็กๆ ที่ช่วยให้ออกกำลังกายได้ทุกๆวันซีต้าก็ออกกำลังกายได้ หนึ่ง เดือนนะคะ และทุกวันไม่เคยไม่ออกกำลังกายเลยซีต้าก็จะมาบอกเคล็ดลับว่าทำยังไงให้ออกกำลังกายได้ทุกวันนะคะ อันแรกก็คือเวลาตื่นเช้ามาก็ต้องใส่ชุดออกกำลังกายเลย ใส่ชุดออกกำลังกายทำไม ก็เพราะว่าร่างกายจะได้รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้จะไปออกกำลังกายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็แปลว่าใส่ชุดแล้วก็ไปเลย ออกไปข้างนอกหรือว่าไปเดินเล่นหรือว่าทำสิ่งต่างๆที่ <laughs> เกี่ยวกับออกกำลังกายนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือซีต้าก็นับตัวเองว่า หนึ่ง สอง สาม และถ้านับที่สามนะคะ ก็ต้องลงมือทำเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำเลยไม่ต้องไปคิดนะคะ เพราะว่าถ้ารอเยอะเกินไป มันก็จะไม่ออกกำลังกายเพราะว่า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลุยไปเลยอะค่ะ เคล็ดลับมันสองอันนี้ก็ช่วยให้ซีต้าทำออกกำลังกายทุกวันนะคะ ถ้าชอบก็ติดตามในเพจ Sita Reisen auf der Welt ได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย.